ฟรีคิกครับทุกคน
อะไร สามออยอ่ะ ยิงโง่เข้าไปมึงอ่ะ
สามหนึ่งทุกคนก้มหัวปากแฟบนักมึง อืม อืม อืมปากแซบไง แม่งปากแซบไงทุกคนคอมเมนต์เยอะ แต่ไม่คอมโบ นี่ดูไว้พวก
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นการล้างแค้นของผมนะครับกับไอ้เหี้ยเด็กข้างบ้านน่ะคือครั้งที่แล้วมันปาไข่อัดผมนะครับแล้วผมยังค้างคากับมันอยู่วันนี้ผมก็จะมาเจอเกมใหม่ที่มีชื่อว่าเป็นโมบายนะครับผม
คนก็โง่อย่างมึงมันสมควรโดนอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวมึงก็เจอกู
ไหวหรือเปล่า
วันนี้ยังเป็นกฎกติกาเดิมคือใครโดนยิงหนึ่งลูกโดนไข่หนึ่งฟองเหมือนเดิม
โอเคครับผมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ
จัดไปไม่ต้องคอมเมนต์เดี๋ยวกูเน้นคอมโบรอดู
แล้วก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม
ช่องอะไรวะ
ช่อง S สิบเก้า Channel ครับ
อย่าลืมกดนะทุกคน
ก็ตอนนี้เรากำลังเข้ามาสู่ตัวเกมแล้วนะครับผมจะมาตบไอ้เหี้ยไก่ เด็กข้างบ้านผมมาไอ้เหี้ยฟิล์มอ่ะ
กล้าพูด
เฮ้ย
วันนี้มึงเล่นเกมอะไรกัน
เล่นเกมอะไร
เล่นเกม PES Mobile ครับผมก็เป็นเกมแนวแบบแข่งบอลตัวต่อตัว สี่สามสาม ครับระบบที่เอาไว้ตบไก่อย่างแม่งโดยเฉพาะ
มึงพูดเยอะมากนะไอสัตว์ได้เอาละครับเริ่มแล้วครับสนามเบนาโกเบนาบิวนะฮะ
มึงกลัวอะไรมันวะ
ไม่ได้ถาม
ไอเวยมันเด็กเหี้ยไหมครับ
ไม่ไม่ไม่มึงเริ่มเคลียร์กันมึงเคลียร์กัน
ไปไปไปลุยผมจะตบแม่งให้ดู
มึงเคลียร์กันแล้วค่อยบ่นไอ้ควาย มาดิมึงจะตบแม่งตบแม่งตบใครเฮ้ยตบใครเฮ้ย
อี โนเลส กูตียิงไกลลูกนี้อื้อหืออื้อหือ
หวัดดีพ่อเองลูก
นะครับเทน
<laughs> ตรงครับ เบอร์แคม เอาเฮ้ย
โอ้โห ส่งอย่างโง่
อยากให้ไอ้พวกเด็กข้างไข่ผมแม่งได้ยิงเยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนึ่งศูนย์ เอาหัวมาหนึ่งเม็ดแบบเร็วจัดอะ นี่ไงแม่งปากแซบไอสัตว์เจอกูไอ้ลูกหนึ่ง โอ้ย เหี้ยปากแซบจัดเป็นไง
เฮ้ยเริ่มเกลียร์แล้วเฮ้ย
เฮ้ยอีกเพิ่งนี่ล้างมือก่อน
เฮ้ยเอายังเฮ้ยเสียเวลานะเนี่ยไอ้ไก่พร้อมยังไก่
ไปต่อ
มาไอ้สัตว์
แบบ
ซัดเข้าไปเอาเหี้ย
โอ้โห เหมือนเด็กปหกจริงไงไม่รู้อะ
มึงสามารถแบบปิดตาข้างเดียวแข่งกับไอ้เวยเลยได้ไหม
เฮ้ยผม
ได้ดิพี่โหแม่งแม่งเล่นแบบนิ่มๆอ่ะเออเฮ้ยแต่ตอนนี้
นิ่มๆหมอ
สองศูนย์เปล่า
สองศูนย์อะไร
สองศูนย์ไหมทุกคน
สองศูนย์อะไรเฮ้ย
สองศูนย์ไหม
สองศูนย์อะไร
สองศูนย์โอ้
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้อาวีเด้งมาเมื่อกี้อาวีเด้งมา
เฮ้ยอย่าร้องอย่าร้องอือหือ
มาดิมาดิ
เดียว
มามาเอา มันส่งออกอ่ะ
แม่งส่งอย่างโง่ไม่ไหวนะบางทีอ่ะ ไปลูกนี้
เฮ้ย
ลูกนี้ยังไง ยิง
กระโหลก
โอ้โห นิดเดียว
หนทางมึงยังอีกยาวไกล
เดี๋ยวไข่แม่งเต็มหัวแน่วันนี้จัดให้ เปิดลูกนี้
แคมเบลนี่มงออกมงออกเดี๋ยวผมตบแม่งให้ดูไอ้เหี้ยน่ะหลายรอบแล้วเราประสาท
โอ้โห ทุกคนครับรอดูแม่งสังง่อง <laughs> เหมือนแม่งโกรธส่วนตัว
สังงองเหรอไอ้โอ้มงเข้ามา
โอ้โห
แอบเสียวนะแอบเสียว
โอ้
โอ้โห
เซฟอยู่งั้นน่ะ
เหี้ย
ตอนนี้หนึ่งศูนย์แล้วนะ
ก็ยิงได้แค่ลูกเดียวมึงต้องพูดเยอะหรอกมึงกดต่อเลยมา
ไปครับเกมที่สอง
มาเหอะมาเหอะ ภาพอะไรเฮ้ย ยิงไปหน่อหน่อมึงไหนใครยืนไหนวะเน้นเน้นเอ้ยเอ้ย อืม สะจืน
ไม่น่าเลยผมฉุนแล้วทุกคนผมฉุนแล้ว
มึงต้องเจอกูบ้างไอเด็กเขี้ย
ครับเป็นนาทีที่สี่สิบแปดนะหนึ่งเข้าแล้วครับยังหนึ่งหนึ่งอยู่นะ
ก็มาก็มาก็มาอะไรเฮ้ย
มาเริ่มแล้วครับทุกคนตอนนี้คาซิยาสคาซิยาสทำอะไรไปที่แคมเบล
เฮ้ยมึงภาพเหี้ยอะไรเฮ้ย
เขาสะกิดปั๊บกูกูต้องมาแน่
ไม่ไม่ไม่มึงจะโดนยิงอยู่เหรอเฮ้ย
อือหือเฮ้ยลุกลุก
ปั๊บเอาไอ้
อาริซอนที่แม่งเอาเรื่องอยู่เดวิดแบ็คแฮมมง ไว้ในอากาศ ปูโย
คนธรรมดาเขาไม่เล่นกันนะอย่างเงี้ย
เบิร์แคม ไป
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดานี่ ไม่ธรรมดานี่
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ยิงอย่างโง่
มาบอลไม่ทันควายมึงเกือบโดนยิงหลายรอบแล้วมึงเงียบปากไว้
แฮมเปิดมา
เบิร์ดแคมป์
เปิดอย่างนี้เปิดอย่างโง่
โรเบโตคาร์ลอสซัดเข้าไป
อือหือ
โอ้ยเฮียแม่งเซฟอีกเอ้ยแคมเบลปะวะบึ๊บ
ให้ยิงเป็นสิบลูกก็ไม่เข้านะทุกคน มาสิ
เอาดิเอาบอลนี้เอาบอลนี้ เอาบอลเอาบอลเฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยเปิดไปไหนโอ้
นี่ อืม
ไปครับไปในอากาศ
ไข่หัวมึงอะ
ไอ้เฮียน้ำก็ตกอยู่งั้นแต่กูเล่นอยู่เนี่ยมามาลูกที่สอง
เอาเฮ้ย ลูกที่สองอะไร
โอ้โห
ไม่มึงกลับไปฝึกเล่นมาใหม่ควาย
ยังไงลูกนี้ยังไง
ยังไงอาโนได้บอล
โอ้โห
ต่อบอลไหม
ผมว่าแม่งต้องมีเกมที่สอง
โอ้สงสัยจะสองหนึ่งละสงสัยจะสองหนึ่งละไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดสงสัยจะสองหนึ่งละ
ทำไม่ได้คอมเมนต์เก่ง
ลองคอมเมนต์เหรออุ้ยเหี้ยยิงไกลไปหน่อย
เหน็บโครดหมดเวลาแล้วหนึ่งเข้าอ่ะต่อเวลาพิเศษนะเมื่อกี้หนึ่งเข้าไงไป ต่อเลสต่อเลสยิงโอ้ย
ควาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไฟดาวอังคารเปล่า
เอาเอาโง่โง่ส่งให้โง่ส่งให้
ไม่มีทีกูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปโอ้โห
อะไรอะไรเจอพี่บึกกูเข้าไปเป็นไงนั่นไหนอะพี่โดมึงอะไม่เห็นโผล่มาเลยโดที่มึงเติมโง่ๆมึงไปอะ
ไม่ต้องใช้กับไก่ครับทุกคน
เหรอ อืมเฮ้ยเฮียชิบหาย ปิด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 ไว้ปิดไว้แข่งไว้
ยิงโอ้โห
อืม
เพราะเวลาพิเศษครึ่งแรกหมดไปแล้วถ้าเราเสมอกันอ่ะจะได้เตะจุดโทษแต่ผมยังไม่ยอมเตะกับมันเด็ดขาด
โอ้ยพูดเหมือนตัวเองเก่งมากอ่ะยังหนึ่ง
ขอให้สมพรปาก
ไป
หนึ่งอยู่เลยควาย
ผมว่าทุกคนผมว่ามันกดผมส่วนตัว
เอาเฮ้ย เอาโรนลโดมาแล้วไอ้โรนลโดที่มึงเติมมานะ
ไปลูกนี้
ยังไง
โอ้ สองหนึ่ง สองหนึ่งผมบอกแล้วพูดคำไหนคำนั้น
มันยิงได้วะ
อ๋อดูไงมึงปากซิ่งเหรอ เป็นไง
มึงจะป้ายหัวหาพ่อมึงเหรอ
ปากซิ่ง ขอเช็ดมือก่อนแล้วกันวันดีสองหนึ่งแล้วดิตอนเนี้ย
เฮ้ยมันจะเริ่มเขี่ยแล้วเฮ้ยกูไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย บุกที่โรนลโด ยิงไกลลูกนี้โอ้โห
กลับบ้านไปนอนไปมึงอะแรงเตะมีเปล่าเฮ้ย
สกอร์ สกอร์นำอยู่นะช่วงเนี้ย
พูดได้พูดไปควาย
ไปไกลกาดเมสซี่ แบ็คแฮม โรนลโดเอาเมสซี่ยังไงโอ้โห
กูกูว่ามีเหมือนกันแบ็คแฮม แบ็คแฮมของมึงอะกูว่ามีเหมือนกัน
ฟาวฟรีคิกครับทุกคน
อะไร มึงสามออยอ่ะ ยิงโง่เข้าไปมึงอะ
สามหนึ่งทุกคนก้มหัวปากแฟบนักมึง อืม อืม อืมปากแซบไง แม่งปากแซบไงทุกคนคอมเมนต์เยอะ แต่ไม่คอมโบ นี่ดูไว้ไอ้พวกที่ชอบปากแซบ เฮ้ยเช็ดมือก่อนดิเฮ้ยเอ
วิ่งยิงยิงยิง
อทุกคนแม่งเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
ยิง ยิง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 ไม่รู้แล้ว
โอ้โห
กูขอคืนสักทีนึงก่อน
ขอคืนเดี๋ยวกูจะเพิ่มสกอร์
กูเอาเอง
ไป
เฮ้ยมึงปล่อยให้กูยิงหน่อยเถอะสัส
โอ้โหทุกคนสามประตูต่อหนึ่ง บอกแล้วกูบอกมึงแล้วยังมึงอย่าปากซิ่ง
วางโทรศัพท์ก่อนวางโทรศัพท์วางโทรศัพท์
ว่าไงขี้แพ้
เนี่ยใครรู้สุดท้ายอ่ะเอาไงดีวะพี่ให้ทีมงานกินเหรอ
พี่ว่านะ
ว่าอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยแพ้แล้วพาทุกคน โอ้โห โอ้โหทุกคนดูครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปที่ผมค้างคากับมันผมก็ได้ปลาไข่อัดมันรอบเดียวนะครับแต่มันก็ยังเป็นสังคังอยู่ดีอะดูดิน้ำแม่งเป็นแอ่งเลยแล้วดูน้ำผมถ้าไม่มี
ดูครับ สามหนึ่งอ่ะเป็นไงแม่งคอม
ไม่ไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
คอมเมนต์เยอะ
ไม่ไม่ไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดเลยก็เข็ดแล้วกับไออ่างเหลืองเฮียนี่นะครับผมมีอ่างนี่ทีไรพาผมซวยทุกทีก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
ตบไก่อะครับทุกคน